ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาซ่อมทีวี TCL กันนะครับ รุ่น LED สามสอง ดี สองเก้าสองศูนย์ นะครับ รุ่น สามสิบสอง นิ้วนะครับ อาการก็คือ มีเสียงไม่มีภาพนะครับ ผมได้เสียบปลั๊กมาแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราสังเกตดูตรงจอนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะเป็น เป็นแวบๆนะครับ เป็นขาวๆนะครับ ข้างในจอนะครับ ที่เราเคาะหน้าจอนะครับ ก็คือจุด backlight ทำงานนะครับ แต่ว่า จอไม่ไม่ขึ้นภาพนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ตอนนี้ backlight ติดนะครับ <coughs> นี่นะครับ backlight ติดนะครับ แต่ภาพไม่ขึ้นนะครับ นะครับ ไฟ backlight ขึ้น เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราก็ มาเช็ค แรงไฟ ที่แผง T CON ก่อนนะครับ ว่า ไฟเลี้ยงแผง T CON ได้จ่ายมาหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับจอนี้ก็เป็นไฟเลี้ยง T CON ด้านซ้ายนะครับ คือด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ คือถ้าเราหงายหน้าจอขึ้นนะครับ มันจะอยู่ด้านซ้ายมือคือฝั่งทางนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้ คว่ำหน้าลงนะครับ ตอนนี้เครื่องยังติดอยู่นะครับ ไฟ backlight ก็ยังติดอยู่นะครับ แต่หน้าจอไม่มีอะไรนะครับ มืดตึ๊บ ผมจะวัดไฟ เลี้ยง T CON ดูนะครับ ไฟเลี้ยง T CON นะครับ นี่นะครับ เห็นจุดเล็กๆนะก็คือตัวนี้ก็คือฟิวส์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววัดดูนะครับว่าไฟจะขึ้นหรือเปล่า อ๋อได้ไฟสิบสองโวลต์นะครับ ไฟสิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยววัดข้ามมาทางนี้นะครับ โอ้ ฟิวขาดนะครับตอนนี้ ไฟไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้คือฟิวขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเปลี่ยนฟิวนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนฟิวแล้วปล่อยไฟเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คด้านนี้ก่อนนะครับตรงที่ตรงข้ามกับ ฝั่งทางนี้นะครับคือฝั่งทางนี้ครับ ว่ามีอะไรช็อตหรือเปล่านะครับเพราะว่า ฟิวมันจะขาดยากนะครับส่วนมากนะครับ มันไม่ค่อยขาดนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ดับแล้วนะครับ ขณะนี้คือมี การลัดวงจรนะครับของไฟสิบสองโวลต์ที่จ่ายเข้า T CON นะครับไฟเลี้ยง T CON นะครับชุดแรกครับคือสิบสองโวลต์ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัด กาวเทียบกาวดูนะครับว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับมิเตอร์ผมก็จะตั้งเสียงปี๊ดนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่นะครับดูดูนะครับ มันมีวงจรช็อตนะครับตอนนี้มีอะไรลัดวงจรนะครับระหว่าง ไฟบวกกับไฟลบนะครับคือกาวกับบวกนั่นเองนะครับ นะครับช็อตทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวดูว่านะครับ สามสี่ตัวนี้นะครับประมาณเนี้ยตัวไหนจะช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด C ออกวัดดูก่อนนะครับ ถ้า C ไม่ช็อตก็อาจจะเกิดจาก พวก ไอ ซี พวกนี้ก็ได้นะครับก็ช็อตเป็นไปได้นะครับ ครับที่เคยเคยเจอก็พวก C สามตัวนี้นะครับที่ผมเคยทำนะครับ ที่เคยช็อตนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวถอดออกมาวัดนะครับ ครับผมก็ได้ถอด <coughs> C นะครับที่เป็น C filter นะครับ ออกจาก นี่นะครับ ชุดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยว ลองวัดดูนะครับ เราจะวัดดูว่า มันจะช็อตหรือเปล่านะครับ นะครับ ไม่ช็อตแล้วนะครับ เป็น C ตัวแรกด้วยนะครับ ครับไม่ช็อตครับ สาเหตุที่ขาดก็คือ C C ตัวนี้นะครับช็อตลัดวงจรนะครับ ก็เลยทำให้ฟิวขาดครับ นี่คือ C นะครับ C ตัวที่ช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ตอนนี้ดังติดๆนะครับ ขึ้นนะครับเสียงดังติดๆนะครับก็คือ ช็อตเลยนะครับเต็มๆนะครับ ครับ C ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เราต้องเปลี่ยนออกแล้วนะครับ หาฟิวมาใส่เลยนะครับแล้วก็ลองเปิดดูนะครับว่า จะมีไฟผ่านหรือเปล่าและจะดูได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถอดฟิวเลยนะครับ เปลี่ยนฟิวนะครับตอนนี้ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับเดี๋ยวให้หาฟิวมาใส่เลยนะครับ ตอนแรกเป็นฟิวดำนะครับตอนนี้เป็นฟิวขาวนะครับ ฟิวเปลี่ยนสีนะครับตอนนี้ วัดดูฟิวก่อนนะครับ อ่าฟิว ครับโอเคแล้วนะครับฟิวนะครับ เราวัดสีตัวนี้นะครับ เอาไม่ช็อตแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ครับไม่ช็อตครับ เรามาวัดไฟกันดูนะครับ ครับ ภาพก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้มาสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ครับก็สรุปอาการเสียก่อนนะครับ อาการเสียก็คือ ฟิวส์ตัวนี้นะครับ ขาด C เนื่องจาก C ตัวนี้นะครับ ที่ต่อ จากกาวหาไฟบวกนะครับ คือฟิวส์ฟิลเตอร์นะครับ C ฟิลเตอร์นะครับ ได้ช็อตลงกาวนะครับ ก็เลยทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ สาเหตุก็มีแค่นี้นะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับการซ่อมทีวี ซี ที แอล นะครับ ยี่สิบเก้าอ๋อไม่ใช่นะครับ สามสิบสอง นิ้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ